ไม่นอนไม่ต้องนอนหรอก
ไม่นอนไม่ได้แม่ไม่ให้นอน
แม่ไม่ให้นอน
ไม่ให้นอนเลยนะ เพื่อน
ไม่ต้องนอนหรอกเนาะ
แล้วนั่งเล่นก็ได้นะ
ไปไหนล่ะ
อืมไปไหนล่ะ
มีช้างด้วยนะมีช้างด้วยนะมีเตอร์ด้วยเอาเตอร์ไหมเอาเตอร์ไหม
เอาเตอร์ไหมเอาเตอร์มาไหม
นี่เตอร์อยู่นี่อะ เตอร์อยู่ไหนนะอ๋อเตอร์อยู่นี่ โอ้เตอร์ไม่ได้ล้างเลยอะเตอร์สกปรกมากเลยแม่ล้างเตอร์ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะมาดิได้ค่ะ
ได้ไหมได้ แป๊บนึงนะคะ
ไปกับพี่กันนะ
ไปล้างเตอร์ที่ไหนดีรอก่อนรอก่อนรอก่อน แม่ล้างเตอร์ก่อน
อะไรคะ แป๊บนึงสิลูก จะออก
ค่อยค่อย
แป๊บนึงไหนดูดิดูหน้าดิดูหน้า มันจะเข้าปากเข้าปาก จะขึ้นแล้วอ่ะเจ๊
ฮะ แป๊บนึง
ดื้ออ่ะ
นี่แน่แสนดี พีเตอร์
พีเตอร์มาแล้วอุ้ยพีเตอร์มาแล้วไปเร็ว
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ลงไปเร็ว เฮ้ย
วายเราโดนปิดกั้นนะวายวายนี่ไง เวลาเจอเตอร์กับทีเขาจะดุเขาจะ <coughs> เนี่ย เบาๆนะ พีเตอร์
เอาพีเตอร์ดิเอาพีเตอร์คุกทรายดิ
พีเตอร์โอ้โหรักรัก
รักรักรัก
รักไม่ต้องจุ๊บหรอก
เออเอาพีเตอร์เอาพีเตอร์วางเลย ไหนเอาพีเตอร์เล่นทรายด้วยสิเอาพีเตอร์เล่นทรายด้วย
วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์
เอาพีเตอร์เล่นทรายด้วยนะเออนี่เอากบทรายให้พี่พีเตอร์นี่อ่ะ
ใช่ <laughs>
นี่
เฮ้ยทำไงดีอะเตอร์เปื้อนทรายหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้ดิโอ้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 พีเตอร์เร็ว
แต่ไม่ต้องจุ๊บนะ no no จุ๊บนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเตอร์เปื้อนลูกอืม
เป็นห่วงเป็นใย
อืมรัก รักอะไรก็จะจุ๊บอันนั้นจุ๊บยันรองเท้าอ่ะ
<laughs>
โอ้รักมิวไหม
รักมิวไหม
<laughs> โอเค ออจากจับ <laughs> อยากจับหมิว
แต่ว่ามือเปื้อนนี่ จับรักกันมากตอนที่ไม่เปื้อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อานนท์ รักแสนดีจากสปปลาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เคด้า ไปไหนคะ แล้วพี่น่ะอันนั้นโอ้โหพลังเยอะมาก เป็นนางแบบเด็กด้วยนะ
เหรอ
เออเป็นนางแบบมีอีเวนต์
เออแถวนี้ก็เป็น ภายภาคหน้า
ไปไป
ติดต่อไปเลยนะคะลงคิวให้หนูเป็นผู้จัดการเอง
พี่คณะ เดินแบบเดินแบบ ออกเที่ยวแล้วล่ะคะ
บ๊ายบายกันแสนดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เอาเอาเอา
พลังเยอะมากไม่กลัวเลย
พลังจริง
จับไม่ทัน
ป้าป้าต้องพาไปปล่อยพลังทุกวัน ปลดปล่อยพลัง
เอา
เอาค้างค้างอากาศดีไงลอยเลย ทำนี้ลูกใช่ แต่ดีทำนี้นะ
ว่ายน้ำแล้วแหละเพื่อนเยอะแล้ว
ใช่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฉย ตบมือ
อยากฟ้าขอบคุณค่ะ หาสะบัดยังลูก อ่ะสะบัดสะบัดสะบัดโอ้ยฉันนั้นดูสะบัดสะบัดสะบัด โอ้ยชุดแม่
มีชุดหนู
ชุดแม่ทรายเต็มเลย อ่ะสวัสดี one
จู้จี้
two three สะบัดมือก่อนสะบัดมือก่อน ไม่ไม่ไม่สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
ไม่ใช่สวัสดีจ้ะสะบัดสะบัดมือสะบัด
จะจุบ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 อย่างเดียวเลย
อืม
หรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้จักรจีจักรจีจักรจี จักรจี จักรจี
เอ้ย
จักรจี
สวัสดี
ไหนฟันนี่
อ่า
อ่าโอ้ยซาติดปากอ่ะเจ๊
จริงเหรอไหน
ปัด
อืมเต็มปากเลยลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินบ้างอะไรบ้าง
<laughs> จะได้มีภูมิ
จะ <laughs> ได้มีภูมิ ส
เอ้
วัสด
ยดุทำไมจ๊ะ
ีสวัสดี สวัสดี ดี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 
แม่เล่นอะไรอ่ะแต่ตาแบบแม่เล่นอะไรใช่ไหม
ดีดี หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน
บายจะตบมือพัน
หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน เอ้ามิวตบคนเดียวเลย สวัสดีล่ะ
สวัสดีตบด้วยจิ อืมง่วงนอนเหรอ
อืมเป็นยังไงโอ้ง่วงไหม อ่ะอ่ะ ไปไหนคะไปไหนคะ ไปเดินเหรอ ไปไหน จะไปไหน <laughs> จะไปไหน
อืมจับกันไม่ทันละพันละวัน
เดินไหมเดินไหมเดินโชว์ นี่นะดูนะ
อันนี้นะ
พี่พี่ดูนะพี่พี่ดูนะแสนดีเดินแล้วนะ
อ่าไป
เดินแล้วไป one two three one two three โอ้โหโอ้โหไปไหน
โอ้โหเออ
อ๋ออยากเล่นอันนี้แหละ
แสนดีมาหาน้ำหมิวหน่อยมานี่เร็วมาเร็ว
อะไรอยู่แล้ว ไปไหน
เดินมาหาหน่อยเร็ว เดินมาหาหน่อยจิ
เอาอันนี้ไปให้หมิวนะเนี่ยอันนี้ อันนี้ไปให้หมิว ไปโชว์หมิวนะเร็วเร็วเร็ว
มา
มิวดูนะ
ขาเลย
มิวดูนะไป
ขาหน่อยเร็ว
มามามา
อุ้ยพยายามมากอ่ะ
หวาย พยายามพยายามพยายาม มาเอามาให้มิวดู
ไหนคะไหนคะดูหน่อย
เอามันปลิวไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
เอาใหม่เอานี้เอานี้ ให้หมิวนะหมิวลองเล่นไหมดูดิ
มา ขอมิวหน่อย
หมิวขอหมิวขอ
แสนดีเอามาให้นะเร็ว หนูพยายามอยู่นะ หนูคานแบบ
อะไรอ่ะ
ขาเดียว
ให้หมิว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 นะ ว่าแสนดีเป็นไรอะเจ็บไหม อ๋ออ๋อ
เออ อืมพยายามมาก
อืม อืมอืมอ่ะให้มิวให้มิวให้มิว
อ้าว ไม่ให้อ่ะ
ไม่กินไม่ได้นะ ใช่ไหม
บายบายกล้องก่อนยิ้มให้กล้องก่อนยิ้ม
เย
อืมห้น้าเธอดูจะหงุดหงิดแล้วนะ
เย้ เอาใส่ถังขยะ
ทิ้ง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 เลย
ทิ้งทิ้ง
โอเค
ยังไม่ทิ้งหรอกยังไม่ทิ้งหรอก อ่ะว่ายตู้ที่ เอาขึ้นสูงสูง
ว้าเอ้ย
ไปไหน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  ไปไหน ไปดีไปไหน
เก็บทุกอย่าง น้องอายุเท่าไหร่คะ
หนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
หนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย ไปหามิวหามิว มา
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 แล้วเร็วแล้วมันลงทรายดีกว่า
ว้าย
แล้วมาลงทรายดีกว่ามา มาเร็ว
เฮ้ยยังไงนะ
ยิ้มมา
เฮ้ยยังไงนะ
อ่ะโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์
อาโชว์ดิว่าแสนดีเอาอะไรมาแสนดีเอาอะไรมาลูกฮะ แสนดีเอาอะไรมา มาดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เร็วเร็วเร็วขอดูหน่อยขอดูหน่อย <laughs> หวงหวง
อายกล้องเหรอ
หวง ขอดูหน่อยนะ แม่แต่ไม่เอาเข้าปากนะ โอเคไหม มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ เคยมีคางคกอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออแล้วมันร้องทั้งวันเลยอ่ะมันออกไม่ได้
ก็วันนั้นที่กินหมูกระทะก็มีไปแล้วรอบหนึ่งเลยเหรอ
เออใช่แล้วมันมีอีกนะวันนี้
ทำไมมันชอบอยู่เลยเหรอ
เออมันชอบอยู่ไหนนั้นอะ
แสนดีไปไหนอ่ะแสนดีนะเล่นคนเดียวเลยอ่ะ
เอา โอ้ยเฮ้ยมิวต้องเล่นคนเดียว
ไปไหน
โอ้ย
วิงกาเดียเลดิโอซา วิงกาเดียเรดิโอซ่า เขาจะทำมือนะเขาจะเสกเขา
วิงการเดียน
เรดิโอ
เลวิโอ
ซ่า อาจารย์ที่เสกนะบ้างเสกนะบ้างเลย
วิงการเดียนเลวิโอซ่า เว้ยต้องมีอันนี้ต้องมีอันนี้สวัสดีรอก่อนนะสวัสดีรอก่อนนะ
ไปไหน
นี่นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมันต้องมีพ็อปเดี๋ยวมันต้องมีพ็อป
ไหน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 
นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่ไง
อ่ะเสกแล้ว
โอเคเสกนะมิว
วิงกาเดียกันวิงกานี่ดูนะนี่ วิงกาเดียเรดิโอ
ซ่า
ซ่า เอออ่ะแซนดี้อ่ะ
ไปไหนไปไหน
หมุนกล้องตามไม่ทันละช่างกล้องเนี่ย อ่ะเอาไปเสกนะบ้างวิงกาเดียเรดิโอซ่าโอ้ย
ซ่า เวนการเดียนเลวิโอ ซ่า
เด อยู่ดีก็มือ
บอกนะ ทีนี้ก็เหมือน ทำอะไรคะโอ้ทิ้งไป
ทิ้งไปนะทิ้งไป
แล้วอันนี้ล่ะ
ทิ้งไป
อืม
ทิ้งไปเลย
อืม แบ่งกันได้ไหม อ่ะให้หมิวอันเล็ก อ้าวอยู่ไหนอะ
เอา มาชนกันเอามาชนกัน
ชนกันตุ้ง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 
ฟันกัน มา
ติ้ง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 
ชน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  เอาอันเล็กก็จะเอาอันใหญ่ก็จะเอาอ๋อเอามาต่อกัน
ตุ้งตุ้งตุ้ง เราจะมาต่อกัน
ซื้อเลโก้ให้ต่อ
อืม ซื้อโมบายมายังไม่ได้เล่นเลย แต่แต่ที่โมบายตัวตุ๊กตาที่เล็กๆอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
เออ ไปที่ร้านอ่ะเล่นนะเล่นดีเลยแหละต่อ อ๋อ
ระวังจิ้มตานะด้วย
หนาวไหมไม่ค่อยหนาวค่ะแต่ว่าลมเย็นเนาะ ลมเย็น
นี่แสนดีเอาไปเขียนนี่แสนดีนี่เขียนในทราย
เอาไหม เขียนได้ด้วยเหรอ
นี่ แสนดีมาดูนี่แสนดีมาดูนี่มานี่อ่ะแสนดีมาดู
พี่พี่หนาวไหม ที่โคราชหนาวมากเลยนะไม่ไม่ได้หนาวถึงถึงขั้นแบบ เย็นเยือกนะแต่ว่ามันก็แบบ เย็นอากาศดีอะค่ะ ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไหน ไปไหนโอ้ย
ตามไม่ทันแล้ว
ทำเป็นหยิบแต่ไม่มีอะไรหรอก นี่นุ่นออกไปจากบ้านยังเนี่ย เออเอาละ เฮ้ย
เอาแล้วจะไปนอนแล้วเนี่ยง่วงมากเลย
เฮ้ย
แอนดี้นี่มาดูพี่วิกเตอร์แล้ว
อุ้ยวิกเตอร์ วิกเตอร์
นี่วิกเตอร์เปื้อนแล้วอ่ะ
วิกเตอร์เปื้อน
วิกเตอร์เปื้อนมาปัดให้วิกเตอร์แล้วนี่ปัดแบบนี้นี่
วิกเตอร์เปื้อนทำไงดี
ปัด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 
เอ้าช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนะ
โอ้ my god ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปช่วย
อุ้ย
เข้าไปช่วยพี่วิกเตอร์แล้วนี่
วิกเตอร์เปื้อนทำไงดี
อืม
อุ้ยอุ้ยทำไงดีล่ะ
อืม
ไม่เอาเหรอ ไม่ให้เตอร์เปื้อนเหรอ
ไปช่วยพี่วิกเตอร์แล้ว
ให้แม่ทำไงให้แม่ทำไง ฮะ โอ้
ไอปลอมมาก
ไอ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 โอ้โอ้ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้โอ้ ใครสอนไอเนี่ย
เวลาเห็นคุณย่ากับคุณพ่อไอเขาก็จะ ไปไหน
อืม
มา วัน
นี่พี่วิกเตอร์เพื่อนแล้วเนี่ย
เอา
หนูจะ
เตอร์มอมมากเลยค่ะ
หนูจะกบพี่วิกเตอร์แล้วนะ
วิกเตอร์มอมมากเลยจู้
หนูกบพี่วิกเตอร์แล้วนะ อุ้ยพี่วิกเตอร์จะหายไปแล้ว
อ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยวิกเตอร์หายไปแล้ว
เดี๋ยวดูนี่ว่าเขาจะหายไปไหม
วิกเตอร์หายไปแล้ว
อุ้ยทำไมมองงั้นนะ
แกล้งเตอร์
อันไหนแสนดีไปช่วยวิกเตอร์เร็ว
แสนดีช่วยได้ไหม
เร็วไปช่วยเร็วเอาไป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 
แสนดีช่วยนะ
ช่วยวิกเตอร์เอาไปเร็ว
เอาแสนดีหาวิกเตอร์เร็ว
ไปช่วยวิกเตอร์แล้วนั่นน่ะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
อ่ะ เจอไหม แสนดีเจอไหม
โอ้รู้ด้วยนะดูดิ
แสนดีเจอไหมคะ
ตาตอนที่กบอ่ะเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
<laughs>
ทำไงเอากบนี่ปัดแล้วปัดปัดปัด
เตอร์ เตอร์หายใจออกไหมอุ๊ยมาแล้ว เดี๋ยวชวนมาเล่น